ตอนเนี้ยแรปเปอร์กำลังมา ขอแบบแรปได้ไหม จะร้องให้เขาฟังหน่อย
<laughs> มันแรปยังไงวะตัว
Happy Birthday ไง
Happy birthday to you เออเออเอาแกะสิแกะสิน้องๆเขาก็อยากรู้ว่าเป็นอะไรสวัสดีค่ะ
เยอะเยอะอะไรอ่ะ
วันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสาม เป็นวันเกิดของพี่แจงนะคะ อยากจะให้น้องๆอวยพรวันเกิดพี่แจงหน่อยมาร้องเพลง
แล้วไงต่อ
Happy Birthday to you
เดี๋ยวเขาต้องร้องเพลงให้ตัวเองด้วยเหรอ
ใช่
<laughs>
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะ จบเท่านี้แหละ วันนี้คลิปมีเท่านี้นะคะ
จะบ้าเหรอตัว
<laughs> เขามีอะไรจะให้ตัวด้วย
อะไรอ่ะ
แต่ตัวต้องปิดตาก่อน
อ่ะ ได้
<laughs> แจง จะมาได้เป็นคำอวยพรจะได้เป็นคำด่าแล้วนะ
อ่ะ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 
ไม่ เขามีที่ปิดตาให้ ตัวต้องปิดตาด้วยตัวเองด้วย
ลีลา
ปิดตา
โห ตัวจะถ่ายคลิปอันนี้ลงจริงเหรอมันมืดแล้วปิดก็ไม่สนิท
ใช่ อ่ะ ปิดสิ
มันไม่สนิทอ่ะตัวเดี๋ยวก่อนดึงลงมาก่อน
อ่ะ สนิทยัง
สนิทกันละ
จะเห็นไหมนี่เลขอะไร
เลขสอง
เอ้าถูก แจงเธอเห็นแบบก็
โอ๊ย ไม่เห็น เดามั่ว
เอาไป อันนี้เลขอะไร
เลขหนึ่ง
เลขสาม โอเค ผ่าน มา มาข้างนอก เดินมาเองด้วย ไม่ต้องมาจับ
โอ๊ยตัวจะบ้าเหรอไม่รู้
มามามา มาข้างนอกก่อนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีขา มาเร็ว มาเร็ว มาจับมา
ตัว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อย่างเนี่ย จะสิงอยู่แล้วเนี่ย
ตัว
กลัวอะไร
ไม่รู้กลัวแกล้งเขาหรือเปล่า
ไม่แกล้ง ไม่แกล้ง อ่ะนั่งโซฟานี้แป๊บนึง
ไม่เอาอะไรเนี่ย
มามามาอุ้ย
อุ้ย ตัวเปิดไฟก่อนมันมืด
อ่ะอ่ะ เปิดไฟแล้ว
เปิดไฟสีส้มๆอ่ะ
โอเค อ่ะนั่งก่อนนะ นั่งตรงนี้ แล้วก็ถือกล้องไปด้วย โอเค ระดับนี้ได้โอเคก้มหน้าหน่อยจะได้สวยๆ
อะไรวะ คือพี่เจไม่รู้เรื่องจริงนะอันเนี้ยคือนอนดูหนังอยู่อะแล้วสภาพแบบโทรมมากอะตอนเนี้ยตัวอย่าแกล้งเขาได้ไหม
แป๊บแป๊บ
มันแน่นนะมันเคืองตา
แป๊บนึง
เร็วๆขี้เกียจตัดคลิปนาน
แป๊บนึง ต้องบอกว่าเขาเตรียมการคนเดียวไง มันก็เลยแบบช้านิดนึง
เมื่อยแขนอะตอนเนี้ย
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะ
อะไรไม่เห็นเลยสักอย่างอะ
หอมไหม
หอม
หอมไหม
หอม หอม
โอ้ยหอมด้วย เปิดตาได้เขาเปิดให้ เดี๋ยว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 
เค้กเหรอ่
นี
เอ
เขาซื้อเค้กมาให้ด้วย
้ย
น่ารักไหม
น่ารัก
อ่ะให้ดูหน้าก่อน
เดี๋ยวขอปรับตาแป๊บมันมืด
<laughs> อ่านด้วย
Happy Birthday ที่รักนี
อ่ะให้ดูหน่อยให้ดูให้ดูหน้าเค้กก่อน
่ โอ้
เฮ้
เอาไม่จุดเทียนมา
อ่ะจุดมาเรามาช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่แจงหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยแรปเปอร์กำลังมาขอแบบแรปได้ไหมจะร้องให้เขาฟังหน่อย
<laughs> มันแรปยังไงวะตัว
Happy Birthday ไง
Happy birthday to you เออเออ Happy birthday to you
เยอะเยอะ
Happy birthday เอาดนตรีด้วย Happy
เยอะ เยอะเยอะเยอะ
birthday Happy birthday to you
ตัวป้าข้างบ้านจะด่า
เอาเหรอ โอเคอธิษฐานก่อน
ขอให้ตัวเองมีความสุข
อือฮึ
เขานะหมายถึงตัวเองไม่ใช่ตัว
โอเคโอเคโอเค
เออ ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้แบบช่องอ่ะ
อือฮึ
เออ แบบถึงหนึ่งล้านซับอะไรอย่างเงี้ย
ไวๆ
เออ
ภายในปีนี้
ใช่ แล้วก็ให้น้องๆดูคลิปเราแบบเยอะๆ ดูไปนานๆ ห้ามเลิกติดตามนะ เลิกติดตามนี่งอน
<laughs> มา
เป่าเลยได้ไหม
เอาความรักด้วยสิ
ความรักด้วยเหรอ ความรักมันก็ดีอยู่แล้วไง
เออ อ๋อ
ตัวเป็นอะไรเนี่ย ความรักก็ขอให้แบ่งเงินให้เขาใช้บ้าง
<laughs>
ล้อเล่น ก็ขอให้มีแฟน ที่ดีได้รักแบบนี้ตลอดไปเนาะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้มีเพิ่ม ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นบ่อยในคลิปเนี้ย
ล้อเล่นบ่อย
<laughs> อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
ที่รักระวังนะ
ตัวไม่เอาไม่เอามาเทียนมาสองแท่งมันจะจิ้มเข้าตาเขา
เราจะเอาเค้กโปะหน้าพี่แจงนะคะ
ไม่เอาไม่เอา
เอามา
อ่ะเป่าแล้วนะ
ต่อเลย เอ้
นี่ให้ดูเค้กเค้ก
ย ให้ดูนี่เพิ่งออกจากตู้เย็นมายังไม่หมดเพียงเท่านี้
มีอะไรอีกตัว
ตัวอยากได้อะไร
เอามา เดี๋ยวเขาถือเองเอาไปไว้ตรงนั้นเขากลัวตัวเอาโปะหน้าเขา
<laughs> ไม่เสียดาย
ไม่เอาไม่เอาอย่า
หน่อยโชว์เค้กหน่อยโชว์เค้กหน่อยอะตัวอยากได้อะไรอีกไม่เขาไม่ทำเขาจะกิน
อะไร เขาอยากได้อะไร
พี่วินินเคยถามพี่แจงว่าอยากได้อะไรคะ
แล้วเขาบอกว่าอะไร
อยากได้พี่มิลินค่ะ
<laughs> ได้ไหมล่ะ
ก็ไปขอแม่เขาสิว้าว
โอ้โห ตัวเอาไปไม่เอาเขากลัวตัวเอาโปะหน้าเขาอะ
เอาไว้ปอวางไว้โอเค
วางไว้ตรงนี้นะ
แบบนี้ เขายังมีของขวัญให้ตัวอีก
อะไร
ตัวรู้ไหมกว่าเขาจะแยกตัวออกมาจากตัวได้อะมันเพราะว่าปกติเราตัวติดกันตลอดเลยนะคะ
ทำไมอะ อืมช่วยถือหน่อยได้ไหมโอเค
โอเค
แล้วก็ขยับขยับอยู่ได้คือแบบเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนวะอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะพอปกติเราตัวติดกันตลอดแล้วไม่มีเวลาแบบไปไหนคนเดียวเลยกว่าเขาจะแยกตัวไปซื้อเค้กได้อะตัว
อืม ตัวก็บอกเขาวันนี้ตัวไปซื้อวันนี้เหรอ
ใช่เขาเพิ่งไปซื้อไปซื้อเองด้วยไม่ได้ใช้ใครเลย
อืม
เออ
บอกพี่แจงว่าไปทำงานแล้วได้ไปทำงานจริงไหม
ไปทำงานไปทำงานก็ถ่ายรูปให้ดูไงแต่หลังเลิกงานคือแบบออกมาก่อนอะ
อ๋อ
ออกมาก่อนเวลางานแล้วก็ไปทำงานตัวทักมาทำอะไรอยู่ที่เขาบอกว่าเขาดูหนังอะ
อ๋อ
คือหลังจากที่แบบว่า
นิสัยอย่างนี้นะคะเป็นคนโกหกเหรอ
เขาไม่ได้โกหกแต่เขาก็ดูหนังไปได้แหละแต่เดินไปด้วยไงเข้าใจปะ
แต่อะไร อย่าแถ
จริงจริงจริงเขาดูหนังจริงๆแต่ว่าเขาก็มีของขวัญอีกชิ้นหนึ่งให้ตัวนะ
อย่าแถ อะไร
นี่
อะไรอ่ะตัวไปซ่อนไว้ที่ไหน
เขาไม่ได้ซ่อนเขาวางตัวนี้แหละวางหน้าบ้านเนี่ยตัวไม่สังเกตหรอกเอาแกะสิแกะสิน้องๆเขาก็อยากรู้ว่าเป็นอะไร
เราไว้ตรง อะไรอ่ะ ให้น้องๆทายดีกว่าว่าพี่มิลินอ่ะซื้ออะไรให้พี่แจง
ไม่เอา
ก็เขาก็อยากรู้ไงให้เขาทายก่อนไหม
อ่ะใช่
เออพี่แจงคิดว่าเป็นของลินเหรอ
ใช่
นาฬิกาปะ
ไม่แพง
เอาแต่แล้วมันต้องถูกกับนาฬิกาเหรอแว่นตาปะ
ใช่ถูกอะ แว่นตาก็แพง
อะไรอะตัวเข็มขัดปะ
ไม่
แหวนเหรอ
วลินไม่มีแหวน
ช่างเถอะแกะดีกว่า
แกะเลยดีกว่า
ถ้ากล่องมันเสียไม่เป็นไรเนาะ
อ่ะแกะแกะ ไม่เป็นไรค่ะเราใช้ข้างใน
ฮะ
<laughs> เราใช้ใช้งานข้างในไง
ข้างในห้องเนี้ยเหรอ
โอ้ย
อะไรอะตัว
อ่ะเปิดมาเปิดมา
ตัวเขากลัวจริงๆนะต้องดูก่อนกลัวโดนแกล้ง
ไม่แกล้งอันนี้ให้จริงๆนะคะ
อ๋อกระเป๋าตังค์
น่ารักไหม
น่ารัก
รีวิวหน่อยสิ
มีซิปนะคะน้องๆ
อ่า นี
เปิดมาก็จะเป็นแบบที่ใส่
่ ใส่บัตร
เอ่อมีที่ใส่เงินเหรียญนี่นี่
โอ้ยเขาน่าจะซื้อแบบที่ใส่เงินเหรียญให้ตัวเยอะกว่านี้อ่ะ
<laughs> แล้วก็มีที่ใส่แบงค์นี่
อ่านี่นี่น่าจะเป็นแบบที่ใส่ใบเสร็จตัวนะเพราะเงินอยู่ที่เขา
อ่ะอันนี้ก็เป็นแบบพวกใส่พวกบัตรอะไรเงี้ยใช่ไหมในข้างใน
ใช่เพราะตัวน่าจะมีบัตรเยอะอ่ะ
อืมนี่เยอะเป็นแบบนี้เลย
อ่ะต้องบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ต้องบอกว่ากระเป๋าพี่แจงอ่ะมีแต่บัตรนะคะไม่มีเงินแล้วก็มีบัตรแล้วก็มีเหรียญเท่านั้น
ใช่
เออ
พกบัตรนะคะ
ใช่
บัตรอีออนอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ล้อเล่น
<laughs> เออเท่านี้แหละ
โอ้ยทำไมต้องซื้อกระเป๋าตังค์ให้เขาอ่ะ
ตอนแรกเขาจะซื้อกระเป๋าอะไรนะกระเป๋าสะพายให้แต่ว่าตัวบอกว่าตัวอยากใช้โค้ดให้คุ้มก่อนก็เลยเอากระเป๋าตังค์ให้
โอเคขอบคุณนะคะ
แค่อาหารทีนึง ไม่ชื่นใจ รักเขาไหม
รัก
อืม Happy Birthday นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เอาไม่ตอบเลย
เขินอะ <laughs> เขินแล้วจะพังอยู่แล้วเนี่ย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอเค happy ไหม
happy
โอเค
เนี่ยเขาเขาแบบลืมวันเกิดตัวแล้วนะ
เออพี่แจงเขาลืมวันเกิดนะคะแต่พี่มิลินไม่ลืมหรอก
ก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปกินเค้กดีกว่าหิวแล้ว
ใช่ แล้วรอดูคลิปวันพรุ่งนี้ว่าเราจะทำอะไรที่เราคุยกันว่าเราจะเป็นทาสกันอะตัวจะเป็นทาสเขาอะ
ทำไม อ๋อไม่ใช่วันเกิดพี่แจงนะคะพี่มิลินจะต้องเป็นทาสหนึ่งวันเตรียมตัวดูได้เลยอันเนี้ยพี่แจงเป็นคนแบบขอมาใช่ไหม
อืม
เออว่าตัวทำอะไรเพื่อเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าตอนแรกบอกว่าอยากได้อะไรอยากได้พี่มิลินนะคะ
เออ เอออยากได้พี่มิลินมาเป็นทาส
อ๋อ
พูดไม่จบไง
เออเป็นวักนาน โอเควันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์อวยพรพี่แจงหน่อยฮะ
ฮะ
งี้เลยเหรอ
อืม
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยตกใจเลยนะเนี่ย โอ้เท่ากันแล้วแต่เข้าโคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายถึงเวลาเข้าพิธีแต่งงาน
ไม่ได้ไม่ใช่
เขาจะตัดแล้วนะคะ
เขาจะไม่ตัดคำว่าที่รักออกไป
เออทำไมอ่ะ
ไม่เอากลัวหาย
อืมมาตัดเลยโอ้โหเละ
ซึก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  มันตัดยังไงวะ มันต้องกากบาทก่อนไหม
ใช่ เอาเต็มที่เลย
เกิดมาก็แทบจะไม่ค่อยตัดเค้กเลยอะ
ทำไมคะไม่มีใครจัดให้เหรอ
ปกติก็ซื้อเค้กมาเป่าเอง <laughs> ล้อเล่น
นี่
ไม่กึ่งกึ่งกลางเลยอะ
อะไรนะ
ไม่กึ่งกลาง
เมื่อกี้หูแบ้วใช่ไหม
ตัวทำไมไม่กึ่งกลางวะ
ก็ตัวตัดเบี้ยวอ่ะ
มันจะตัดกี่อันเนี่ย
แปดหรือเปล่าเอาตัดที่ตัวกินก็ได้
นี่เหรอ ไม่รู้ว่าเขาจะตัดไว้หมดนั่นแหละ
อืมเขาตั้งใจมากเลยค่ะ
ลำเอียงนะคะใครได้กินอันเล็กอันใหญ่ก็ช่าง
ตัวจะกินอันไหน
อันใหญ่ <laughs>
<laughs> ไม่ค่อยลำเอียงเลยอ่ะ
อ้าวก็เกิดซื้อให้เขาแล้วอ่ะมันเป็นของเขาไง
โอเค ให้กินหมดเลยให้กินหมดเลย
ใครอยากกินก็มาหาที่บ้านนะคะ
อืม มาหมดพอดีเลย อือหือ เค้กยั่วๆจ้า
อืมกินตอนเที่ยงคืนจ้า
เลิศน้ำลายหกจ้า
โอเคเรียบร้อย
ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม